ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับผมขออัญเชิญเหรียญขององค์บุรพาจารย์แห่งวัดตะคร้ออำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งองค์หลวงพ่อคูณให้ความเคารพนับถืออย่างสูงและผมเองก็ให้ความเคารพนับถืออย่างสูงยิ่งนะครับผมได้มีโอกาสไปแต่งผลงานเพลงถวายขยายบารมีท่านนะครับนั่นคือผลงานเพลงบารมีหลวงปู่คง นะครับซึ่งได้รับมอบหมายจาก นะครับพระครูอินนะครับวัดตะคร้อซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดและเป็นเจ้าอำเภอนะครับคงได้มอบหมายผมได้ขยายบุญบารมีด้วยกันเขียนผลงานเพลงที่ผมเป็นนักแต่งเพลงอยู่แล้วนะครับในส่วนงานหนึ่ง และ FC สามารถติดตามรับชมผลงานเพลงนี้นะครับทั้งคลิปวิดีโอได้เลยทั้ง ที่ผมได้ดำเนินการนะครับที่ช่อง แมนตะกศิลา Official นะครับซึ่งเหรียญนี้นะครับเหรียญสวยมากๆเหรียญนี้คือเหรียญกันภัยองค์หลวงปู่คงทิติปัญโย ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่คงทิติปัญโยนะครับ นั่งขัดสมาธิเต็มองค์บนอาสนะนะครับมีคล้ายๆลายกระหนกอยู่สองข้างนะครับ คล้ายๆเป็นดอกไม้แต่เป็นลายไทยแล้วมีเกลียวเชือกอยู่รอบๆเหรียญเป็นเหรียญรูปไข่มีห่วง สวยมากนะครับจะได้ข้อความหลวง พ่อคงนะครับเหรียญนี้มีผิวลุ้งสวยนะครับ FC เห็นไหมครับ เป็นเหรียญเดิมเป็นธรรมชาติและงดงามมากๆผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนอกจาก FC จะชมเองเหรียญหลวงปู่คงนิยมมากๆในปัจจุบันนี้นะครับเริ่ม มีการสะสมมากขึ้นนะครับแต่องค์ท่านยังอยู่ถ้า FC อยากกราบสักการะ สรีระสังขารท่านนะครับเชิญที่วัดตะคร้ออำเภอคงนครราชสีมานะครับ ซึ่งผมเองก็เป็น นะครับ ลูกศิษย์ของพระครูอินนะครับซึ่งเป็นเจ้าอำเภอคงนครราชสีมาที่ผมได้มีโอกาสไปถวายงาน ท่านในเรื่องของผลงานเพลงและก็แวะไปทำบุญอยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับผมพลิกไปให้ชมเหรียญรูปไข่ด้านหลังเนี่ยนะครับมียันประทับอยู่ FC เห็นนะครับหลวงปู่คงนี่ยันที่ เด่นของท่านคือยันนะครอบจักรวาลนะครับ FC เห็นยันนะนะครับ ที่เป็นขนดแล้วโค้งขึ้นไปนะครับโค้งขึ้นไปนะครับ ตามณที่บริกรรมพระคาถานะครับจนสุดขึ้นข้างบนเป็นยันมงคลมากๆยันนะครอบจักรวาลซึ่งอยู่ในเนื้อเพลงบารมีหลวงปู่คง FC ไปรับชมเลยนะครับ และก็ด้านล่างก็มีอักขระยันต์ปรากฏอยู่จะได้ข้อความกันภัยวัดตะคร้อจังหวัดนครราชสีมา37เหรียญนี้จะสร้างเมื่อปี37งดงามคมชัดเข้มขลัง FC ครับเวลาที่ผมรีวิวเหรียญทุกเหรียญองค์ปู่คงเนี่ย จะไม่ค่อยปรากฏปีพศที่จะสร้างเหมือนหลวงพ่อคุณนะครับ แต่นะครับก็คมชัดเข้มขลังถ้า FC อยากทราบประวัติเหรียญใดนะครับ FC อาจจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมในทาง Google Search หรือว่าจะแอดไลน์มาสอบถามผมได้นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ